ครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านโพไซ ตำบลโพไซอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคามนะครับกับปั๊มแฮนดูโร หกร้อยวัตต์ หกคิวนะครับ หย่อนลึกสูงสุด สี่สิบสองเมตร ท่อออกนิ้วครึ่งนะครับ แต่เราโอดโหลดออก นิ้วสองนะครับ ขอไปด้วยนะครับ กับแผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์สองแผง ชุดนี้พร้อมติดตั้งอยู่ที่ราคา สองหมื่นสามพัน บาทนะครับเราบอกราคากันไปเลยนะครับ เขตนี้นะครับ รับประกันสองปีเต็มนะครับปั๊มตัวนี้นะครับเราไปดูโครงสร้าง และก็ไฟนะครับ นี่นะครับ โครงเหล็กกาวาไนท์ขนาดสองคูณสองนะครับ ดูตู้ control นะครับ ตอนนี้ ไฟอยู่ที่ หกสิบสี่โวลต์นะครับ เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพอดีนะครับ รอบอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย เจ็ดสิบ โดยประมาณนะครับ แอมป์อยู่ที่ แปดจุดหก แอมป์นะครับแรงๆเลยครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วัตต์นะครับ นี่นะครับปั๊มแฮนดูโร เหมือนเดิมนะครับเก็บสาย ร้อยท่อนะครับตอกแท่งกาวให้เรียบร้อย ดูน้ำกันนะครับ นี่นะครับน้ำที่ได้เป็นท่อนิ้วสองนะครับ หย่อนไปแปดท่อน นี่นะครับน้ำแรงๆ บ่อนี้เป็นบ่อเก่านะครับไม่ได้ใช้งานมา นาน เราเปิดน้ำทิ้งไว้ ตอนแรกก็แดงอยู่นะครับตอนนี้ใสแล้ว นี่นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง สาม สาม ห้า ศูนย์นะครับช่างไผ่ สนใจสอบถามได้ครับ